สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใหม่ครับ ตอนนี้ผมทุบบ้านใหม่ทิ้งแล้ว นี่คือบ้านใหม่ที่ผมบ้านเก่าทิ้งแล้วนี่เนี่ยบ้านใหม่ผม ดู ผมจะมาฝึกยิงลูกโป่งกันก่อน ฝึกยิงกัน แบบ ปุ้ม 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 ปุ้มบิด ปุ้ม ไปโดน ตรงไหน บินสูงขึ้น แตก ปุ้ม ตอนนี้ผมก็แบบ เปิดให้มันเดินไปที่ไหนก็ได้ ตรงนั้นอ่ะผมฆ่ามันตะแกะอีก แกะตายแล้ว ตอนนี้มังกรมันก็ยังนอนกันอยู่ แล้วผมก็จะฆ่าไปวันเลย นอนเล่นบู <coughs> บ้านใหม่ผมก็จะสร้างแนว cobblestone เป็นหลัก มาผมก็จะตกตายเลย จะแปลเป็น survivor แล้วก็จะตก จากที่สูงตายเลย ตรงไหนดีอะ เอ้ยนี่สูงดี มาผมจะตกแล้วก็ตาย ต่อมา นี่ไงแบบนี้ แหละที่ผมว่าไว้ ของตกเต็มเลย แปล <coughs> โอเคปรับกลับเป็นครีเอทีฟต่อ คือผมแอบทำกรง สลิเฟอร์ไว้ ใช่มีกรงสลิเฟอร์ด้วย เรดี้เดินมาได้ไกลแล้วเนี่ย ถึงกรงสลิเฟอร์เลย มีมังกรด้วย แถมน้องเรนโบว์ก็อยู่ มาวันนี้ผมก็จะสร้างสัตว์อะไรดีต่อ ดีนะ <coughs> คลิปที่แล้ว มีคนมาคอมเมนต์หนึ่งคนว่าสนุกมากๆค่ะ <coughs> ผมเลยมีแรงกำลังใจอยากจะสร้างอาร์มาดิโลแบบ อาร์มาดิโลกัน เดี๋ยวคือตัวนิ่มนี่แหละ สำหรับน้องๆที่เล่นเวอร์ชันเก่า ก่อนนะครับ ก็คือคนที่เล่นเวอร์ชันเก่า ให้ซื้อ Minecraft จริงเลยนะครับ แล้วก็เอาลง mod มังกร ลง mod มังกร ก่อนให้กดไปที่ Marketplace แล้วก็พิมพ์ว่า add on ให้หาเลื่อนหาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอไอ้ mod มังกรที่มีคนขี่มังกรตัวนั่น ผมก็จะแบบ ไอเดี๋ยว คน ผมจะสร้างที่ AFK ไว้ก่อน นี่คือที่ AFK
ไหนอ่ะล้างจมูกไหมล่ะ
โอเคผมมาแล้ว
กินน้ำเย็นไงไฮโลเย็นๆไง นอนเลิกดูโทรศัพท์ตาจะบอดแล้วเนี่ยนอน
จบแล้ว จะไปนอนเพื่อการจบคลิป